สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหา ระบบเครื่องยนต์นะคันนี้ Fortuner นะ ปี 05 นะครับ มีอาการมาคือ ควันไหลตอนเช้านะครับสตาร์ท ออกมาในควันท่วมเลยนะ FC แจ้งนะเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ แล้วก็ ควันมันก็จะไหลนะเราไปดมกลิ่นดูแล้วเป็นกลิ่นน้ำมันโซล่าชัดเจนนะคันนี้ เกิดจาก หัวฉีด รั่วนะเป็นปัญหานะครับ ทำการเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับแล้วก็ ซ่อมบำรุงนะล้างท่อลมไอดีไปด้วยนะเช็คระบบวาล์วไปด้วยนะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคันนี้นะครับ มาดู Fortuner คันนี้นะครับ เอาลองสตาร์ทเครื่องดูก่อน คันนี้แก้ไขปัญหา สตาร์ทออกมาแล้วมีควันขาวนะควันดำนะ เห็นไหมครับ สตาร์ทตึ้งมีควันออกมาเลยนะครับ นะอันนี้ทิ้งไว้ทั้งคืนนะ จะมีควันไหลออกมานะ กลิ่นจะเป็น กลิ่นของน้ำมันดีเซลนะคันนี้ ปัญหาเกิดจาก หัวฉีดเป็นปัญหานะครับคันนี้เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับ กับเคสนี้นะครับ อ่ะไปต่อไปดูนะคันนี้ ปี 2004 ปีนี้ 2022 นะครับก็ประมาณ 18 ปีนะครับ ไม่เคยซ่อมดูแลบำรุงรักษานะคันนี้นะครับ ท่อไอดีท่อร่วมไม่เคยล้างดูนะสภาพ นะ ไหนเอางัดมาให้ดูดิ แข็งเลยใช่ไหม ถอดออกมา ดูข้างใน ยังเคอะนะครับคันนี้ โอ้โห นะคันนี้จะมีเช็ควาล์วนะครับแล้วก็ล้างท่อลมไอดีนะครับ ซ่อมรั่ว พวกซีลเวลารื้อแนะนำเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะแข็งตัวนะเวลาเราไปขยับขยื่นโดนนะจะทำให้ ซีลรั่วนะครับแนะนำเปลี่ยนทุกครั้งนะงานจะได้ไม่ย้อนนะครับผม โอ้คันนี้เปิดฝาครอบวาล์วออกมานี่อย่างเละนะเครื่องยนต์ นะ FC ว่าน้ำมันเครื่อง ที่ใช้นะไม่ได้เกรดบนนะครับ ปัญหาตามมาก็คือท่อดวงไอดีนี่ ยังเหนียวใช่ไหม ยังเหนียวยังเขอะเลยนะติดเต็มไปหมดเลยนะครับ งัดออกมานะ เอางั้นเลยนะครับ ล้างทำความสะอาดใหม่นะเดี๋ยววาล์ว ตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะใช้ฟิลเกตวัดนะครับ เช็คอีกทีหนึ่งนะครับ ไหลกลับก็ปกติอยู่เนี่ย
มันจะมีสูตรหนึ่งสูตรไหนไม่รู้จำไม่ได้
นะช่างมันอันนี้หัวฉีดมันเสียแน่นอนนะครับ
สูตรไหนไม่รู้
นี่ดูสภาพ หัวฉีด แหวนรองหัวฉีดก็รั่วนะคันนี้190,000วิ่งมาที่190,000ไม่เคยซ่อมบำรุงดูแลรักษานะ เดี๋ยวเราจัดให้ เป็นไง ดูดิ นี่ไหลกลับไปนะครับ
มันไหลไหลอะไรเพื่อ
ตอนนี้ยังไงก็ซ่อมบำรุงอยู่แล้วเปลี่ยนป้ายหัวฉีดเป็นชุดนะครับ แหวน ป้ายหัวฉีดนี่สังเกตนะสภาพมีรอยรั่วนะ นี่ คราบเขม่าเผาไหม้นะ นี่ตัวนี้ไม่รั่วนะ ยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับผม นะ เดี๋ยวจัดให้นะหนึ่งชุดนะครับ เบอร์หัวฉีดใช้เบอร์ standard นะครับ เบอร์เขาเบอร์863นะครับผม ใช้เบอร์ standard นะครับไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับ มาดูหัวฉีดนะที่เราเปลี่ยน ปลายไปนะครับ จะลอง นะดูเข็มไหลกลับเห็นไหม นี่นะครับ ช้าเลยนะครับ กดยก กดยกกดยก ดู นี่นะ แจ๋วนะครับผ่านนะครับ โอ้สภาพท่อไอดีครับเมื่อวาน หายใจไม่ออกนะติดขัดนะ สุดยอดอะความสกปรกนะ นี่ล้างอย่าง จั่วหาโบเลยนะผม เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเราจะซื้อเครื่องยิงทรายนะเอาไว้ล้างท่อรั่วไม่ดีอย่างเดียวนะ รอดูโปรเจกต์ใหม่นะครับ ทีนี้ไวแน่นอนนะอันนี้ล้างแช่ทิ้งไว้ข้ามคืนนะตอนเช้ามาล้างอีกทีนะถึงสะอาดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเครื่องล้างเลยนะชัดเจนกว่านะครับ ง่ายเลยนะ โอ้ทีมงานเราล้างอย่างเอี่ยมเลย ให้ทีมงานประกอบอยู่นะครับผม หัวฉีดใส่ลงไปแล้วนะครับ ท่อรั่วไม่ดี ประกอบอยู่นะเดี๋ยว ประกอบเสร็จนะออกไปวิ่งทดสอบด้วยกันนะมาดูสตาร์ทครั้งแรกควันขาวแน่นอนเพราะว่า มันจะมีพวกน้ำยาที่เราล้างลงไปนะ ทำให้ควันขาวนะ แต่เคสนี้จบแน่นอนนะที่เราทำไปก็มีหัวฉีดหนึ่งชุด O-ring นะฮะแล้วก็ แหวนไหลกลับแหวนรองเปลี่ยนนะครับ ล้างท่อรั่วไม่ดีนะคันนี้โอ้โห สุดสกปรกนะคันนี้18 ปีไม่เคยทำอะไรนะครับ วาล์วเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ Fortuner คันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมสตาร์ทเครื่องยนต์ แยกน้ำมัน เบาๆ
ของสุราเป็นไง
คุณโซล่าเปลี่ยนแล้ว
เป็นไง
มันใหม่อยู่
เอา แยกน้ำมันช่วยหน่อย เช็ครอยรั่วเช็ครอยรั่วให้ดี โอ้ มันเพิ่งสตาร์ทก็อย่างนี้อยู่แล้วนะแก้ไขปัญหาควันขาวตอนเช้านะควันขาวควันดำตอนเช้านะครับ แบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปเบิ้ลออกนะ เดี๋ยวไปขับอัดออกนะครับ ยังมีอยู่แล้วนะเพิ่งสตาร์ทขึ้นมานะครับ มีไฟเลยโชว์ไหมหน้าปัด ไม่มี โอเค คันนี้ผม ลงทะเบียนหัวฉีดใหม่เรียบร้อยแล้วนะหรือว่า learning หัวฉีด ให้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้เสียงแจ๋วเลยนะไปดูด้านนอกกันนะครับ นี่นะ ปกติสตาร์ทเครื่องอยู่ ควันจะไหลออกมานะครับ ควันจะไหลออกมานะ ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเหลือแต่ ขับไป อัดออกอัดทิ้งนะครับ นี่นะ เงียบกริบ ทีนี้เราไปวิ่งทดสอบทดลองด้วยกันนะครับผม โอ้นี่เสียงเพราะเลยนะครับ เช็ควาล์วให้ด้วยนะคันนี้นะ คันนี้นะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทั้ง supply ทั้งลงทะเบียนหัวฉีดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะต่อไปนะครับ ออกวิ่งทดสอบนะฮะ แล้วก็อัดควันที่ตกค้างอยู่ ตรงท่อไอเสียอัดออกให้หมดนะครับ โอ้ยวิ่งปูนเลยคันนี้กดนิดเดียวเอง remap มาปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับไม่ได้ remap นะคันนี้ เป็น FC นะ ใช้รถใช้ถนนแบบธรรมดานะไม่ได้ remap หรือว่าอะไรทั้งสิ้นนะเป็นรถ standard นะครับคันนี้ มาดูนะหลังจากที่เอามาวิ่งทดสอบนะ ควัน ที่ไหลออก เป็นควันไหลนะ ออกเป็นก้อนๆ หรือว่าไหลออกมาเป็นควันท่อไอเสียนะครับ ไม่มีแล้วนะนี่สตาร์ทเครื่องอยู่นะ อัดออกให้หมดแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับผม คันนี้นะ อัตราเร่งดีมากนะตอนนี้ อ๋อ วิ่งดีไม่มีเสียงเคกนะฮะเสียงเครื่องเงียบเพราะเลยนะครับ แล้วก็ควันไม่มีเลยนะครับ ผมลองอัดดูแล้วนะ FC บอกว่าวิ่งมานี่ ควันขาวออกเป็นลูกๆนะ ด้านหลังนะ แล้วก็คันนี้ ที่ทำไปนะก็จะมีหนึ่งเลย ล้างท่อรั่วไม่ดีนะสอง ชุดซ่อมนะต่างๆที่เลือกมาเราจะเปลี่ยนใหม่หมดนะเพราะเวลาเรา เลือกมานะ พวกซีลเนี่ยมันจะแข็งตัวนะเวลาเรา ไปโดนมันเนี่ยหรือว่ามีการขยับเขยื้อน ต่อไปนะอาจจะมีรั่วซึมนะเราเลยตัดปัญหาโดยการเปลี่ยนอะไหล่ไปนะ ก็ใช้งานกันยาวๆไปเลยนะครับกับเคสนี้นะ แล้วก็มีเปลี่ยนปลายหัวฉีดตัวปัญหานะ อันนี้ชัดเจนนะคือปลายหัวฉีดกักแรงดันไม่อยู่แล้วก็รั่วนะ แล้วก็ มีอะไรอีก เช็ค วาล์วนะ คันนี้ปกตินะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ อันนี้ผมลองอัดดูแล้วนะมองกระจกด้านหลังด้านข้างนะมองแล้ว ไม่มีควันเลยนะครับ งานที่อู่เราส่วนมากไม่เน้นควันนะกด วิ่งได้นะแต่ว่า ไม่เอาควันนะการที่ว่ามีควันเยอะๆเนี่ยมันเกิด ค่าฝุ่น PM 2.5 อันนี้ผมจะ แอนตี้นิดนึงนะเวลาซ่อมนะถ้าควันดำๆผมไม่ค่อยชอบ คือส่วนตัวนะแต่ถ้าใครชอบควันดำ ก็พูดยาก <laughs> ความชอบไม่เหมือนกันเนาะ แต่เราไม่ชอบควันดำประมาณนั้นแหละนะครับ กับเคสนี้นะฮะ ที่ทำออกไปนะฮะแก้ไขปัญหา ควันขาวปนดำนะตอนสตาร์ทออกมาตอนเช้าๆนะฮะ ปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือหัวฉีดรั่วนะฮะแล้วก็แหวนรองหัวฉีดนี่เป็นปัญหาด้วยคือน้ำมันเครื่องนะหยดลงไปบนหัวลูกสูบก็เป็นปัญหาที่ทำให้ควันขาวนะครับ แต่ หลักๆเลยเนี่ยเราดมกลิ่นดูเนี่ยสตาร์ทมาต้องสังเกตด้วยนะถ้าสตาร์ทออกมาแล้วเป็นกลิ่นคล้ายๆน้ำมันโซล่าแสดงว่า ควันเนี่ยแสดงว่าต้นปลายหัวฉีดเป็นปัญหานะครับ ระวังให้ดีนะแก้ผิดจุดก็อาจจะ หรืออีกรอบหนึ่งนะครับ กับเคสนี้นะครับได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และที่สำคัญคือกระดิ่งนะครับกดแจ้งเตือนนะ เวลามีคลิปดีๆที่เราอัปโหลดลงไปนะครับก็จะเด้งตึ้งเป็นการแจ้งเตือนนะ วันนี้นะครับกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.